มือเศษเกียมุตตะเสียวไก่โกโกตื่นเข้าสาร
แม่ม่านตื่น
เขาต้มตื่นเจ้าหัวดอก เฮ้ยอาจารย์น็อตเจ้าอย่าไปใส่
กูสิไปเอาประชาธิปไตยมาฝากพวกมึง
สูตรเดของเราหัน
แพ้ได้อีก
จะป้วงติ
เป็นแห้งแล้วคน
เอามวนน้องร้องเพลงทำไมนะ อาจารย์น็อต ใส่ประชาธิปไตยเจ้าเลี้ยวแท้
นี่เด้กูได้มาฝากแล้วประชาธิปไตยนี่
นั่นมันล่วงเขาได้น่ะนะ
บอกได้กินอ่ะยกมือ เห็นว่าเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยมึงคือมึงยกมือ
เออ แม่นความเจ้าหั่นแหละ4-1เอ้า แล้วส่งผมเจ้าไปเฮ็ดหยังมาคือได้จังซั่น
เอ้า กลับไปลักหมูเพิ่นว่านี่เด้เพิ่นจับได้เพิ่นได้ลดโทษให้กึ่งหนึ่งกันบ่ได้ยอมรับเพิ่นจับโกนหัว
อาจารย์อ๊อดและ3 นิ้วเจ้ายกนี่หมายความว่าไงสั่น
โอ้ยกูก็ว่าให้สู้รอกู3 นาที
เอาอันนี้เราแล้วน่ะสิได้หยังก็แก้มหม้อบัดนี้ หมูกำลังเพิ่นมากินล่ะ
ปลาหมึกแม่บอก
กินอีกบ่ได้กินหมูนั่นเสือปลาเอาหยัง
กินหมูก็หมดแล้วเขาก็สงสัยตัวเนาะบ้าดีมึงเจ้า
เอาหยังเนาะ
บ้า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว กูยอมถือโกนหัวมาเดี๋ยวกูไปหามาให้